สวัสดีครับต้อนรับสู่เล่าหลังเกมนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลลงสนามไปนะครับก็หยิบยกประเด็นต่างๆมาเล่าสู่ฟังครับเรียบง่ายไม่ซับซ้อนซึ่งเกมนี้คือการลงเล่นนัดสุดท้ายของปี 2023 นะครับบุกไปเยือนเทิร์ฟมัวร์ของเบิร์นลี่ครับ ดูจากสกอร์ 2-0 ใครไม่ได้ดูอาจจะรู้สึกว่าโอ้สบายๆครับพี่แม่บุกชนะ2ประตูง่ายๆนะครับ แต่ถ้าใครได้ดูแล้วก็ รับรองครับว่า ยืนลุ้นกันปัสสาวะเหนียวแน่นอนนะฮะยืนกัดเล็บกันแบบนิ้วแทบกุดแน่นอนนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างที่เทิร์ฟมัวร์นะครับเดี๋ยวติดตามไปพร้อมกันที่นี่นะครับ ช่วงหลังเยนคล็อปมีการหมุนเวียนนักเตะอยู่เรื่อยๆครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นเช่นกันครับเพราะว่าโปรแกรมมันถี่มันหนักมากๆเราเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายจุดครับอย่างแดนกลางครับโซโบโจนส์หรือดีอาร์สอีบูโกราเต้ก็ได้พักอยู่ข้างสนามแล้วก็ให้โอกาสทั้งฮาวิเอเลียตครับกราฟเฟนแบร์กดาวิดนูนเยสยืนตัวจริงและเซนเตอร์ฮาฟเป็นเจโรคอนซ่าครับยืนคู่กับฟันไดมีเทรนต์มีโกเมสมีอาลีมิดฟิลด์ตัวรับเป็นวาตารุเอนโดครับรวมถึงโมซาลาด้วยนะครับที่ยืนปักหลักอยู่แล้ว เริ่มเกมมาเนี่ย ผมว่าถ้าใครได้ดูสัก10นาทีแรกนะครับ โหนอนสบายเลยคือแบบ ถ้าจะ นอนไขว่ห้างนั่งไขว่ห้างนอนกระดิกเท้ารอได้เลยว่า ดูซิเกมนี้มันจะไปจบสักกี่ลูก เพราะเล่นมันมากอาจจะมีสักนาทีแรกที่เบอร์ลี่พยายามเซตเกมเนาะเปิดบอมเข้ามาอะไรประมาณนั้นแต่พอลิเวอร์พูลเก็บบอลได้เซตเกมของตัวเองได้บิวอัพเกมของตัวเองได้ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของลิเวอร์พูลหมดเลยครับมีจังหวะแรกเอเลียตยิงติดเซฟเจมส์ทัฟเฟิร์ดแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำเร็วด้วย ช่วงแรกครับการประสานงานระหว่างกักโปกับดาวินน่าสนใจ มีการยืนสลับตำแหน่งกันอยู่เรื่อยๆดาวินอาจจะปักข้างในเยอะหน่อยแต่หลายครั้งก็ทางออกมาครับแล้วกักโปเข้าไปเชื่อมตรงกลาง ผมว่ามันเป็นการประสานงานที่ดูลงตัวในช่วงแรกนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสได้ ประตูแรกก็มาจาก2คนนี้ครับกักโปให้นูนเยสชิ่งกลับมาที่กักโปวิ่งไป แล้วนูนเยสก็โดนเตะล้มไปแล้วนะฮะก็ยังลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งตามไป อยู่ในพื้นที่อยู่ใน pocket ของตัวเองที่มันเหมาะสมแล้ว ยิงคมมากครับเสียบเบียดเสาแบบผ่านมา3คนเนี่ยของเล่นเบอร์ลี่ เรียกความมั่นใจได้อย่างดีมากๆเพราะก่อนหน้านี้ก่อนลงสนามนัดนี้เนี่ย ดาวินยิงไม่ได้มา12นัดติดต่อกันนะครับมันจึงทำให้แบบความรู้สึกมันปลดล็อกหมดเลยแล้วความเชื่อมั่นความมั่นใจของทีมมันมาแบบเป็นกระบุงเลยมันจึงแบบเห็นเกมรุกที่มันอย่างต่อเนื่อง ถัดมาไม่ถึงนาทีโมซาลาห์ได้จิ้มด้วยขวา ทรัฟเฟิร์ดปัดด้วยปลายนิ้วแล้วหลังจากนั้นมันก็มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยมีซาลาห์ยิงชนคานด้วยใช่ไหมฮะแต่ว่าช็อตนั้นอาจ จะโดนมือไปก่อนหรืออาจจังหวะยิงของ เอนโดในช่วงท้ายครึ่งแรกโอ้โหเสียดายมาก คือได้บอลตรงหน้ากรอบไปโทษแล้วปั่นด้วยซ้ายคือทิศทางเนี่ยผมให้คะแนนแบบเกือบ 100% เลยนะแต่น้ำหนักมันอาจจะขาดไปหน่อยนึงครับจึงทำให้แทรฟฟอร์ดนั้นตะปบทันเวลาพอดีแล้วปัดด้วยปลายนิ้วแบบเสียดายมากๆท้ายครึ่งแรกก็มีโมซาลาห์ที่ได้ยิงมุมแคบอีกก็ยังติด เจอร์แทรฟฟอร์ดอีก ในวันดีกรีทีมชาติอังกฤษชุด U21 ปีนะครับ ซึ่งตรงนี้กลายเป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปแล้วเพราะว่าเป็นนายทวารที่มีการเซฟมากที่สุดในครึ่งแรกของเกมพรีเมียร์ลีกคือนับเฉพาะครึ่งแรกเนี่ย นี่คือเกมที่ผู้รักษาประตูเซฟมากที่สุดก็คือเจมส์แทรฟฟอร์ดเซฟในการเจอลิเวอร์พูลไป7ครั้งนะ แต่มันก็มีบางช่วงบางตอนที่เราอาจจะสามารถตั้งคำถามกันได้ อย่างเช่นประตูที่มันถูกริบไปเนี่ย มันจึงทำให้เกมไม่ได้ขาดลอยอย่างที่ควรจะเป็น ประตูที่กักโปยิงเข้าไปเนี่ยเอาว่าความรู้สึกตอนแรกเนี่ย ผมเห็นทางหางตาเนี่ยคือสังเกตเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมี นูนเยสเนี่ยไปปะทะกับผู้เล่นของเบอร์ลี่นะครับ ชริเทเลอร์ใช่ไหมฮะแบ็กซ้าย ไปปะทะกัน ก็พอจะทำใจได้ประมาณนึงว่าแม่งอาจจะมีโดนทำฟาวล์ซึ่งก็มีเสียงนกหวีดจริงๆครับ แต่พอไปดูภาพช้าแล้วอ่ะ ผมว่าถ้าเรามองกันอย่างละเอียดหลากหลายมุมหน่อยเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ มีการปะทะหรือการสัมผัสใดๆด้วยซ้ำคือมันใกล้กันจริงครับ แต่มันไม่ได้แบบ contact ชัดเจนขนาดนั้น แล้วจังหวะที่ผู้เล่นของเบอร์ลี่จับบอลแล้วมันหลุดไปเข้าทางของกักโปยิงเข้าไปเนี่ยช็อตนั้นถัดมาเนี่ย นักเตะของเบอร์ลี่ ยังลุกมาแล้วกุมหัวคือรู้สึกเสียดายว่าเสียประตูนี้ นั่นหมายความว่าเจ้าตัวก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าโดนปะทะหรือโดนทำฟาวล์ด้วยซ้ำแต่ในมุมมองของผู้ตัดสินก็คือพอลเชนี่และ VAR ก็คือไซมอนฮูเปอร์ใช่ไหมครับ ก็มองว่ามีการปะทะจากด้านหลังแล้วก็ริบประตูคืนไป จบแรกเลยนำแค่ลูกเดียว ทั้งที่รูปเกมเนี่ยมันควรจะต้องไปสัก ผมว่าเอาแบบกันเองเลยนะอาจจะต้องมีสัก3ลูกอะที่ควรได้ แต่โอเคมันอาจจะมีทั้งความคมที่ฝั่งลิเวอร์พูลอาจจะไม่เต็มที่เองด้วย และอาจจะมีประตูที่แบบ มันน่าหงุดหงิดใจอยู่บ้างอะไรประมาณนั้นที่โดนริบคืนไป ครึ่งหลังมา ยิ่งชวนหงุดหงิดไปอีกครับ ไม่ถึง10นาทีแรกของครึ่งหลังครับฮาวิเอเลียตยิงแล้วทำเกมมาอย่างสวยเลยครับ พาบอลขึ้นมาออกมาทางกราเฟนแบร์กตบเข้าไปให้เอเลียต จุดนัดพบเลย แล้วยิงฉลาดมากคือแปรยัดเสาแรกเลยครับ บอลเช็ดเสาเข้าประตูแบบ ชนิดที่เจมส์แทฟฟอร์ดนั้นหมดสิทธิ์ด้วยประการทั้งปวงครับไม่มีทางเซฟได้ครับตรงนี้ แต่ปรากฏว่าพอภาพช้ามาครับ โมซาลาห์ไปยืนในตำแหน่งล้ำหน้า และอยู่ในวิถี การมองเห็น ของเจมส์แทฟฟอร์ด ในมุมของผู้ตัดสินนะครับเขามองว่า โมซาลาห์นั้นมีส่วน interfere ก็คือ มีส่วนรบกวนในการป้องกันของผู้รักษาประตู จึงริบประตูนี้คืนครับ ทั้งที่เราก็เห็นครับว่า วิถีของลูกบอลเนี่ยมันไม่ได้ใกล้โมซาลาห์หรือไม่ได้ใกล้กับแทรฟฟอร์ดด้วยซ้ำถ้าเรามองว่า interfere มันคือการรบกวนและทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยป้องกันไม่ได้ หรือรับบอลไม่ได้ แต่ช็อตเนี้ยคือพูดง่ายๆคือต่อให้ไม่มีโมซาลาห์ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยแทรฟฟอร์ดก็รับไม่ได้ครับ ไม่มีทางครับ เพราะดูจากวิถีบอลการยิงของเอเลียตที่ฉลาดมาก และการยืนตำแหน่ง การเทน้ำหนักของแทรฟฟอร์ดมันหลงทางไปแล้วครับ ต่อให้มีใครยืนอยู่ข้างหน้าก็รับไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้ามองกันแบบโอเคกำปั้นทุบดินครับ ตรงไปตรงมาอ่ะ มันยืนอยู่ในวิถีการมองเห็นแน่ๆครับ ยืนบังแทรฟฟอร์ดแน่ๆแต่บอลอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งแทรฟฟอร์ดมองไปตรงนั้นก็ไม่เห็นอะไรนะ วิธีการยิงของเอเลียต ไม่ได้อยู่ในวิถีเดียวกับซาร่าแล้วก็แทรฟฟอร์ดเลย พอโดนยึดกลับไปแบบนี้ ผมเข้าใจเลยครับว่ามัน หงุดหงิดมากครับ มันแบบเฮ้ย อะไรกันได้กันหนาวะอะไรขนาดนั้น พี่ๆทำอะไรกันอยู่ครับอะไรประมาณนั้น มันจึงเห็นครับเห็นปฏิกิริยาหลังจากนั้น โดยเฉพาะผ่านนาทีที่ 60 มา จู่ๆก็ช็อต จู่ๆก็ ลั่นจู่ๆก็ไม่ประติดไม่ประต่อ จับบอลผิดจ่ายบอลเสีย ออกบอลไม่แม่นยำกลายเป็นเบิร์นลี่อ่ะฮึดขึ้นมาอ้าวมีเสียงเชียร์จากเทิร์ฟมัวร์มาอีกอ้าวมีโอกาสก็มาอีก มีลูกโหม่งของกุมุนสั้นใช่ไหมฮะตัวสำรองที่ได้ลุ้นแล้วก็ข้ามผ่านไป เหลือจังหวะเตะมุมที่หลังจากที่โดนริบประตูคืนเนี่ยนะครับมีผู้เล่นของเบอร์ลี่เข้ามาชาร์จ แล้วก็ฉลับเข่าดาวินข้ามคานไป คือมันก็แบบทุลักทุเลกันอยู่นั้นสัก10กว่านาทีได้เนี่ย จนต้องแบบเฮ้ยเปลี่ยนเว้ยเอาโซโบเอาโจนส์เอาดิอาร์สลงมา แต่ก็ยังไม่ได้ทำให้รูปเกมมันดีขึ้นมากเท่าไหร่จนสัก เลยนาทีที่ 80 มาแล้วเราจึงเห็นโอกาสของลุยส์ ดิอาซมากขึ้น ได้ยิงประตูติดเซฟของแทรฟฟอร์ดบ้าง แล้วก็มี ดิโก้โชต้านั่นแหละครับ ที่ลงมา ห่างหายไป 1 เดือนครับ ความเฉียบคมการวางเท้าการตัดสินใจ ที่สม่ำเสมอของโชต้า นี่คือสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลคิดถึงมากๆครับ ใช้เวลา 4 นาทีเท่านั้นลงมาอยู่ในสนาม แล้วก็ปิดกล่องให้กับทีม ยิงมุมแคบสวยงามมาก 2-0 จบเกมแบบ ทุลักทุเลครับ ถอนหายใจกันแบบก้อนใหญ่ๆเป่าปากกันฟืดเลยแบบ โอ้รอด ชนะแบบ เหมือนเอาตัวรอดได้ทั้งที่สกอร์มันแบบชนะ 2-0 ดูสบายนะ แต่รายละเอียดอื่นๆมันก็น่าสนใจครับ อย่างเช่นการประสานงานของกัปโปกับดาวิน ผมว่ามันมีจุดที่ดีครับ แต่มันไม่ตลอดทั้งเกม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาส่วนผสมที่มันลงตัว อย่างที่เจมี่คาราเกอร์บอกไว้ว่าซาร่าดาวินกัปโปดีอาสมันยังไม่ค่อยลงตัว ตอนนี้มีโชต้ามา โอเค เราอาจจะมีซาร่าเรามีโชต้าที่พอจะเป็นแกนหลักให้กับทีมได้ ที่เหลือก็ต้องแย่งกันครับ ตรงกลางเด่นสุดก็ต้องวาตารุเอนโดครับ สุดๆสุดๆจริงๆ ผมก็ชอบในเกมนี้ก็คือแบบจังหวะขึ้นปะทะแย่งโหม่งคือเรารู้อยู่แล้วครับตลอด10เกมหลังที่ผ่านมาเอนโดยืนตัวจริงเรื่อยๆ แล้วก็ลงหลักปักฐานให้กับตัวเองได้ จังหวะ tackle ไม่ต้องพูดถึงครับเข้าเป็นปกติอยู่แล้วเจนคล็อปบอกว่า tackle เหมือนเป็นงานอดิเรกของวัตรุ สิ่งที่มันพัฒนาขึ้นก็คือ play หลังจากนั้นแย่งบอลกลับมาได้ทำอย่างไรตอนนี้ออกบอลได้ง่ายขึ้นจ่ายบอลแม่นยำขึ้นเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นพาบอลออกมาจากสถานการณ์ที่มันคับขันได้ คือทำทุกอย่างให้มันไหลลื่นหมด แล้วก็อีกอย่างก็คือเกมนี้ผมเห็นแบบชิงแย่งโหม่งเจอกับตัวแบบยักษ์ใหญ่ๆเท่านั้นแต่ไม่มีสักครั้งเดียวครับที่เอนโดจะหวาดหวั่นพร้อมปะทะพร้อมชนพร้อมกระโดดแย่งแล้วชนะการโดนลูกโหม่งมากกว่าแพ้นะครับ โอ้ โคตรสุดอะ นี่ก็เลยแบบ ช่วงกลับมาเล่นเอเชียนคัพนั่นจะยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวให้คล็อปแก้ไขปัญหาแล้วกันครับแต่ที่แน่ตอนนี้ ผมว่าเอนโดกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนั้นหลงรักไปแล้ว ข้างหลัง ควานซ่าไม่ต้องพิสูจน์แล้วครับเหลือแค่การเจริญเติบโตเก็บเกี่ยวประสบการณ์และสม่ำเสมอ ยิงกู้กับฟันได้ ได้รับการแนะนำการดูแลที่ดีแน่ๆเทรนต์ยังคงสม่ำเสมอครับมีจังหวะเปิด direct ที่มันได้ลุ้นจังหวะการเปิด cross ที่มันได้ลุ้นแต่เสียแบบบัดโดนใบเหลืองนิดนึงใช่ไหม ที่ปะทะกับควานซ่านั่นแหละนะครับที่เหลือก็โกเมสก็เล่นดี5นาทีเล่นไม่ดี5นาที มีแต่หลบสวยๆมีเปิดบอลดีมีสกัดได้ ถัดมาอ้าวจับบอลหลุดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกติครับ ขนาดเอนโดที่ว่าเล่นดีๆอ่ะเกมนี้มันยังมีช็อตช่วงท้ายใช่ไหมครับที่จ่ายบอลขวางสนามแล้วมันโดนบรุนลาเซนแย่งไปอ่ะนะครับนั่นก็เกือบไปเหมือนกันนะ ลูกนั้นถ้าลาเซนยิงเข้าไปไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับมันก็ตามเป้าหมาย ชัยชนะ3คะแนนเต็ม อาจจะมาแบบอึดอัดหน่อย แต่ณเวลานี้ก็คือ Top of the League ครับ รอผลของคู่อาร์เซนอลอีกที เพราะว่าแอสตันวิลล่าแพ้แมนยูไนเต็ดครับอันนี้ต้องชื่นชมนะ วิลล่าบุกไปนำแมนยูไนเต็ด2ประตูนะแต่ปีศาจแดง พลิกสถานการณ์ได้เหมือนมีการต้อนรับผู้ถือหุ้นคนใหม่นะก็คือเซอร์จิมแรดคลิฟที่เข้ามาซื้อไป 25% พร้อมกับอำนาจสิทธิในการบริหารจัดการทีมฟุตบอลนั่นแหละนะ พลิกกลับมาชนะ 3-2 โอ้โหต้องชื่นชม ความพ่ายแพ้ของวิลล่ามาเลยทำให้ทีมสะดุดครับแล้วลิเวอร์พูลก็ นำจ่าฝูงอยู่ รอผลของอาร์เซนอล ในเกมที่จะถึงนี้ครับ และหลังจากนั้นก็คือปิดฉากของปี 2023 ผมว่ามันก็เป็นปีที่เราผ่านอะไรกันมาเยอะพอสมควรนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้การสนับสนุน บางคนเคยเจอกันบางคน ยังไม่เคยเจอกันนะครับ จะบอกทุกคนว่าไม่ต้องเกรงใจนะครับถ้าเจอกันที่ไหนเนี่ยสามารถเข้ามาทักทายได้หรือพูดคุยได้อย่างปกติครับไม่มีปัญหาอะไรเรียบง่ายไม่ซับซ้อน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกอย่างขอบคุณจากหัวใจเลยครับที่ตอนนี้ยอด sub ผมเกินเป้าละ 250,000 sub แล้วในปีนี้นะปีหน้าก็หวังว่าอาจจะ อยากจะขอสัก 300,000 กว่าๆอะไรประมาณนั้นก็เลยพยายาม ปรับปรุงคอนเทนต์ครับสัญญาว่าปีหน้าจะมีคอนเทนต์รูปแบบไหนมานำเสนอให้กับทุกๆท่านแล้วกันหวังว่าจะชื่นชอบนะครับก็ คิดยังไงบ้างเกมนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะแล้วก็เป็น เกมสุดท้ายของปีนี้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับจากนี้ก็พักผ่อนเนาะช่วงพักผ่อนเนี่ยผมมีคลิปยาวนะฝังเอาไว้ให้นะครับใน playlist ก็คือรวมที่จัดเต็มนั่นแหละนะครับเป็น ลองเพลย์ครับเล่าเรื่องยาวๆเลยชั่วโมง2ชั่วโมงเผื่อเอาไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาเวลาเดินทางออกไปท่องเที่ยวหรือเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับเปิดฟังที่ช่องผมได้นะครับสำหรับ YakDD ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ เดินทางถึงที่หมายปลอดภัยโดยสวัสดิภาพสุขภาพแข็งแรงนะครับสำคัญมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ สนุกสนานครับ สนุกสนานกับการใช้ชีวิต บางวันมันเจอเรื่อง ไม่ดีบางวันมันเจอเรื่องแย่ๆแต่วันต่อไปมันก็น่าจะดีขึ้นครับทุกอย่าง มันเป็น ปกติ ทั้งสุขและทุกข์ เพราะฉะนั้น ต้องอยู่กับ ทั้งสองอย่างนี้ให้ได้ รับมือกับมันให้ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองไป สนุกสนานต่อไปนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยประสบความสำเร็จอย่างที่ ตั้งความหวังเอาไว้แล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันของYakDDแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปใหม่ก็คือปีหน้าเลยนะครับหลังเกมที่เจอกันนิวคาสเซิลนะครับและจะกลับมาเจอกันอีกครั้งรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ